วันนี้ เรามาดูปันถกผู้น้องครับซึ่งชื่อว่าพระจุลปันถกเถระโดยมีความหรือมีตำนานมีเรื่องราวของท่านเนี่ยจริงๆแล้วใน ภาควิจิตรพิสดารเนี่ยผมได้หรืออาจารย์เช้าชาแนลเนี่ยก็ได้นำเสนอไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับในเรื่องของคาถากันขโมยหรือคาถากันมีดโกนนะครับซึ่งได้นำเรื่องของท่านจุลปันถกนี่แหละมาเล่าโดยละเอียดไปแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาดูอีกเรื่องหนึ่งของท่านนะครับอีกประเด็นหนึ่งซึ่งพระพุทธเจ้าได้เป็นผู้ที่ทำให้ท่านเนี่ยได้บรรลุธรรมเพราะว่าจุลปันถกเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นผู้ที่มีปัญญาปึกมากๆนะครับคำว่าปึกมากๆก็คือทึบมากๆก็คือเป็นผู้ที่ไม่มีปัญญานะครับเรียนอะไรก็ไม่ได้ปฏิบัติธรรมยังไงก็ไม่บรรลุนะครับจนกระทั่งพี่ชายซึ่งเป็นผู้ที่ชวนน้องหรือนำน้องเนี่ยมาบวชแท้ๆนะฮะพี่ชายก็คือมหาปันถกนะฮะหมดปัญญาที่จะสอนก็เลยไล่ออกจากสำนักแล้วก็ให้ไปศึกซะไปศึกไปเป็นฆราวาสนู่นไปสร้างความดีดีกว่านะครับซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ท่านน้อยใจจนกระทั่งจะไปศึกนี่คือตำนานของจุลปันถกครับน่าดูชมอีกสักรอบนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ล้อมวงกันเข้ามาตั้งใจดีๆครับอาจารย์เช้าชาแนลนำเสนอจุลปันถกภาค 2 พระจุลปันถกผู้ซึ่งเป็นน้องชายร่วมบิดามารดาเดียวกันกับท่านพระมหาปันถกนั้นนะครับเมื่อพี่ชายได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วก็ได้รับความสุขจากการหลุดพ้นจากกิเลสาสวะทั้งปวงนะครับก็มีความปรารถนาที่จะให้จุลปันถกน้องชายนั้นได้รับความสุขเช่นนี้บ้างนะครับจึงไปขออนุญาตจากธนเศรษฐีผู้เป็นคุณตาซึ่งก็ได้รับอนุญาตแล้วก็ร่วมมือด้วยดีนะครับเมื่อจุลปันถกได้รับการอุปสมบทเรียบร้อยแล้วเนี่ยท่านพระมหาปันถกผู้เป็นพี่ชายก็ได้สอนคาถาก็คือพรรณนาพุทธคุณบทหนึ่งโดยคาถานั้นมีอยู่ว่าปทุมังยถาโกกนุทังสุขันธังปาโตสิยาภุรุภุลุนมวีตคันทังอังคีลสังปัสสะวิโรจมานังตะปันตมาทิจมิวันตะลิเขซึ่งเป็นคาถาที่เราอ่านค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าถ้าเป็นภาษาที่ท่านพูดกันในสมัยโน้นเนี่ยก็ง่ายนะครับซึ่งคาถาที่ว่านี้ก็แปลว่าดอกประทุมชาติที่มีชื่อว่าโก นุชโกกนุชขยายกลีบแย้มบานตั้งแต่เวลารุ่งอรุณยามเช้ากลิ่นเกสรหอมระเหยไม่รู้จบเธอจงพินิจดูพระศากยมุนีอังคีรสผู้มีพระรัศมีแผ่ไพโรจน์อยู่ดุจดวงทิวากรส่องสว่างอยู่กลางอากาศฉะนั้นนี่คือกลอนบทนี้นะครับที่ให้น้องชายเนี่ยก็คือให้จุลปันถกเนี่ยเอาไปท่องก่อนนะครับเรียกว่าท่องให้จำได้แล้วค่อยเรียนบทต่อไปพูดในลักษณะนั้นนะครับด้วยคาถาเพียงคาถาเดียวนี้นะครับปรากฏว่าจุลปันถกก็เรียนอยู่นานถึง4เดือนก็ยังจำไม่ได้ท่านพระมหาปันถกพี่ชายพยายามเคี่ยวเข็นอย่างไรก็ไม่สำเร็จในที่สุดก็เห็นว่าจุลปันถกผู้เป็นน้องเนี่ยโง่เขลาปัญญาทึบเป็นคนที่อาภัพในพระพุทธศาสนา ไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมพิเศษเจริญรุ่งเรืองในพุทธศาสนาได้จึงตำหนิประนามท่านแล้วก็ขับไล่ออกจากสำนักด้วยคำว่า
จุลปันทกเธอใช้เวลาตั้ง4 เดือนเนี่ยยังไม่อาจเรียนคาถาแม้บทเดียวได้นับว่าเป็นคนที่มีความอาภัพไม่สมควรจะอยู่ใน พระศาสนานี้เพียงคาถาเดียวน่ะยังเรียนไม่ได้จะทำกิจกรรมของบรรพชิตให้สำเร็จได้อย่างไรเมื่อเป็นเช่นนี้จงกลับไปเสียเถอะหรือสึกไปเป็นฆราวาสไปทำบุญดีกว่าเพื่อสะสมบุญไปเรื่อยๆก็อาจจะมีโอกาสได้บ้าง
นี่คือคำขับไล่ของมหาปันถกผู้พี่นะครับในวันนั้นเองนะครับหมอชีวกโกมารภัจก็ได้กราบอาราธนาพระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยภิกษุ500รูปไปเสวยและก็ฉันภัตตาหารที่บ้านของตนในวันรุ่งขึ้นในฐานะที่พระมหาปันถกเนี่ยซึ่งรับหน้าที่เป็นภัตตุเทศให้กับพระพุทธเจ้านะครับก็ได้จัดนิมนต์พระภิกษุสงฆ์ทั้งหมดในพระอาราม ไปฉันภัตตาหารที่บ้านของหมอชีวกโกมารภัจนั้นเว้นเฉพาะจุลปันถกที่เป็นน้องชายเนี่ยเหลือเอาไว้ในอารามเพียงคนเดียวคือไม่นิมนต์นะฮะพี่ชายนิมนต์พระไปทั้งวัดเลย น้องชายผู้โง่เขลาดีนักก็ไม่นิมนต์ไปอันนี้จริงๆแล้วไม่น่าจะเกิดขึ้นจากจิตของพระอรหันต์นะครับตอนนั้นมหาปันถกน่าจะเป็นพระอรหันต์แล้วนะครับไม่น่าเกิดขึ้นนะแต่ว่าที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นผลบุญของจุลปันถกมากกว่านะครับเพราะว่าพี่ชายเนี่ยต้องการจะทรมานน้องชายให้มีความกระตือรือร้นนะครับให้สำนึกนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับจุลปันถกซึ่งตอนนั้นก็เป็นพระนะครับเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจในชีวิตและวาสนาของตนเองโดยคิดว่าตนเองเนี่ยเป็นคนอาภัพในพระพุทธศาสนาตามคำที่พี่ชายบอกไม่สามารถที่จะบรรลุโลกุตตรธรรมได้ก็เลยตัดสินใจที่จะสึกออกไปเป็นฆราวาส แล้วไปสร้างบุญสะสมกุศลดีกว่าทำบุญตามสมควรแก่ฐานะแล้วก็เมื่อคิดได้ดังนั้นนะครับจุลปันถกก็หลบหนีออกจากวัดตั้งแต่เช้าโดยยังไม่มีใครตื่นนะครับก็หลบออกไปจากวัดซึ่งในขณะที่จุลปันถกเนี่ยหลบหนีออกจากวัดนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่พระพุทธเจ้าเดินจงกรมอยู่ก็เห็นพอดีมองเห็นจุลปันถกลับๆล่อๆตั้งแต่เช้าพระพุทธเจ้าก็เลยถามว่า
จุลปันถกนั่นเธอจะไปไหนหรือตั้งแต่เช้าเลย
จุลปันถกก็ตกใจนิดหน่อยนะครับเพราะนึกว่าไม่มีใครเห็นแล้วแต่ว่าก็ยังมีคนเห็นแล้วก็ผู้ที่เห็นนี่ก็คือพระพุทธเจ้าด้วยนะครับก็เลยตอบว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคพระมหาปันถกเนี่ยได้ขับไล่ข้าพระพุทธเจ้าออกจากอารามดังนั้นข้าพระพุทธเจ้าจะไปลาสิกขาบทพระเจ้าข้า สิ้นเสียงตอบของจุลปันถกซึ่งจริงๆแล้วพระพุทธองค์ก็ทราบความเป็นมาเป็นไปเนี่ยอยู่แล้วนะครับพระพุทธองค์จึงได้ตรัสว่า
จุลปันถกเธอไม่ได้บวชมาเพื่อพี่ชายไม่ใช่หรือเธอบวชมาเนี่ยเพื่อตถาคตต่างหากเมื่อพี่ชายขับไล่เธอเหตุไฉนเธอจึงไม่มาหาตถาคตการกลับไปอยู่ครองเรือนจะมีประโยชน์อะไรมาอยู่กับตถาคตที่จะประเสริฐกว่า
นี่เป็น คำเรียกว่าเรียกของพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็เป็นคำที่กระตุกความรู้สึกของจุลปันถกผู้ซึ่งไร้ที่พึ่งแล้วเนี่ยพอสมควรจุลปันถกก็เลยยอมตามพระพุทธเจ้าไปพระพุทธเจ้าก็พาไปที่คันธกุฎีแล้วก็ประทานผ้าขาวที่บริสุทธิ์ขาวจั๊วเลยนะครับผืนเล็กๆให้ผืนหนึ่งแก่จุลปันถกแล้วก็ทรงแนะนำให้ท่องคาถาว่าระโชหรนังระโชหรนังพร้อมกับใช้มือลูบผ้าผืนนั้นไปด้วยเธอรับผ้าผืนนั้นมาด้วยความอิ่มใจแสวงหาที่สงบสงัดแล้วก็เริ่มปฏิบัติบริกรรมคาถาลูบคลำผ้าที่พระพุทธองค์ประทานให้เธอบริกรรมได้ไม่นานผ้าขาวที่สะอาดบริสุทธิ์ผืนนั้นก็เริ่มมีสีคล้ำและก็เริ่มเศร้าหมองเหมือนผ้าเช็ดมือจึงคิดขึ้นได้ว่าผ้าผืนนี้เดิมทีมีสีขาวบริสุทธิ์แต่อาศัยการถูกต้องสัมผัสกับอัตภาพของเราจึงกลายเป็นผ้าที่สกปรกเศร้าหมองสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอเมื่อได้ความรู้สึกนี้ขึ้นมาจุลปันถกก็เริ่มเจริญวิปัสสนากรรมฐานยกผ้าผืนนั้นขึ้นเปรียบเทียบกับอัตภาพร่างกายเป็นอารมณ์ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหัตผลพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาคือปัญญาอันแตกฉาน4ประการด้วยกันเรียกว่าบรรลุอรหันต์ไม่ใช่ธรรมดานะครับบรรลุแล้วก็ถึงพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาด้วยอันนี้เขาเรียกว่าปัญญาที่แตกฉานนะถ้าตามภาษาปัจจุบันพูดให้เข้าใจก็คือว่าเป็นอัจฉริยะเลยล่ะอัจฉริยะในไหนครับในอรรถกถาอัจฉริยะในธรรมอัจฉริยะในภาษาที่ต้องใช้แล้วก็เป็นผู้ที่มีปฏิภาณพูดได้แทงใจคนด้วยครั้นรุ่งเช้าพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เสด็จไปยังเรือนของหมอชีวกโกมารภัจเพื่อเสวยภัตตาหารที่หมอชีวกโกมารภัจอาราธนาไว้เมื่อหมอชีวกน้อมภัตตาหารมาถวายพระบรมศาสดาพระองค์ก็ทรงปิดบาตรแล้วตรัสว่ายังมีภิกษุอีกรูปหนึ่งอยู่ที่วัดหมอชีวกจึงส่งคนไปนิมนต์ให้ ท่านมาฉันภัตตาหารด้วยขณะนั้นเนี่ยพระจุลปันถกเพื่อที่จะประกาศความเป็นพระอรหันต์ของตนให้ปรากฏแก่ผู้ที่ได้พบเห็นจึงได้เนรมิตภิกษุเพิ่มขึ้นอีกถึงจำนวน 1,000 รูปในพระอารามอยู่ในอิริยาบถต่างๆกันบางก็สาธยายพุทธคุณบางก็ซักจีวรบางก็ย้อมจีวรเป็นต้นเมื่อคนรับใช้ของหมอชีวกโกมารภัจมาถึงวัดมองเห็นพระเป็นจำนวนมากก็จึงรีบกลับไปแจ้งแก่หมอชีวกว่าในวัดไม่จะมีพระองค์เดียวมีพระเป็นพันเลยเต็มไปหมดเลยพระพุทธองค์เมื่อได้สดับดังนั้นแล้วก็จึงรับสั่งให้คนใช้นั้นไปนิมนต์ท่านที่ชื่อว่าจุลปันถกคนรับใช้ก็รีบวิ่งกลับไปที่วัดทำตามพระดำรัสของพระพุทธเจ้าเมื่อไปถึงวัดก็บอกว่าข้าแต่พระคุณเจ้าพระบรมศาสดารับสั่งให้มานิมนต์พระจุลปันถกขอรับก็ปรากฏว่าภิกษุรูปต่างๆก็พูดขึ้นพร้อมกันว่าอาตมาชื่อจุลปันถกคนรับใช้ไม่รู้จะทำอย่างไรก็ต้องรีบกลับไปยังบ้านหมอชีวกโกมารภัจเล่าเหตุการณ์ให้ฟังพระพุทธองค์ก็เลยแนะนำว่าถ้าภิกษุรูปใดพูดขึ้นก่อน
เธอจงจับมือภิกษุรูปนั้นไว้แล้วนำท่านมาส่วนภิกษุรูปที่เหลือก็จะหายไปเองแหละ
นี่พระพุทธเจ้าบอกนะบอกแบบแนะนำคนรับใช้ก็รีบกลับไปที่วัดนะครับก็ทำตามที่พระพุทธเจ้าแนะนำและก็ได้นำจุลปันถกเนี่ยมาสู่ที่นิมนต์เมื่อเสร็จกิจแล้วพระบรมศาสดาก็ทรงมอบให้ท่านเป็นผู้กล่าวภัตตานุโมทนาอันเป็นการเสริมศรัทธาแก่ทายกทายิกาภัตตานุโมทนาก็คือกล่าวอนุโมทนาในบุญกุศลของหมอชีวกโกมารภัจนั่นเองนะครับเรื่องนี้เนี่ยพอกล่าวจบนะก็เป็นธรรมเนียม ว่าภิกษุก็อื้ออึงนะลือหรือว่าคุยกันสารพัดเลยเรื่องจุลปันถกว่าทำไมสามารถมีฤทธิ์มีอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะครับพระพุทธองค์เมื่อได้ยินก็เลยเล่าให้ฟังว่าจุลปันถกเนี่ยในสมัยพระพุทธเจ้าที่ชื่อว่ากัสสปะเนี่ยนะจุลปันถกก็ได้บวชเป็นพระภิกษุเช่นเดียวกันท่านเป็นผู้มีปัญญาดีทรงจำหลักธรรมคำสอนได้อย่างรวดเร็วแล้วก็แม่นยำแต่ว่าท่านเห็นเพื่อนภิกษุรูปหนึ่งซึ่งมีปัญญาทึบท่องสาธยายมนต์หัวข้อทำเพียงข้อเดียวเนี่ยก็ท่องไม่ได้สักทีท่านก็ไปเผลอหัวเราะเยาะพระรูปนั้นเข้าก็ทำให้ภิกษุรูปนั้นเนี่ยเกิดความอับอายเลิกเรียนสาธยายหัวข้อธรรมนั้นเพราะกรรมเก่าในครั้งนั้นแหละที่ทำให้เกิดผลติดตามท่านจึงมีปัญญาทึบในชาตินี้แต่ก็ได้แก้ไขแล้วจุลปันถกเนี่ยได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วแล้วก็จะสามารถช่วยกิจกรรมศาสนาต่างๆได้ภิกษุทั้งหลายจึงได้เกิดความเข้าใจนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่อง อดีตของจุลปันถกนี่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งอาจารย์เช้าชาแนลก็ได้นำมาเล่าไปแล้วนะครับในตอนที่ท่องคาถากันมีดโกนนั้นนะครับจะสนใจก็ไปติดตามดูนะครับ เรื่องจุลปันถกก็จบลงเอาไว้ประมาณนี้ท่านก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วได้ช่วยประกาศศาสนาจนกระทั่งเข้าสู่นิพพานนะครับเอาละครับวันนี้ก็ขอนำตำนานท่านมาเล่าเอาไว้แต่เพียงนี้นะครับก็กินเวลาพอสมควรนะครับชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์กดติดตามกดรูปกระดิ่งกันไว้เป็นเพื่อนกันนะครับจะได้นำเรื่องดีๆมาเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับ